ฮุนเซนเข้าตาจน วันนี้ระบอบการปกครองของฮุนเซนกำลังอยู่ในขั้นวิกฤต เนื่องจากว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ได้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของฝ่ายฮุนเซน แต่ฝ่ายเขมรฮุนเซนต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของฝ่ายไทยเพียงอย่างเดียว การเปิดด่านจะไม่มีวันเปิดจนกว่าฮุนเซนจะเลิกเป็นภัยต่อประเทศไทย วันนี้ฮุนเซนปลุกระดมให้พี่น้องประชาชนชาวเขมรลุกขึ้นมาต่อสู้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่ง สงครามที่ฮุนเซนยอมรับว่าผิดพลาด และบอกว่าถ้ารบอย่างยืดเยื้อจะสามารถเอาชนะกองทัพไทยได้ และบอกว่าครั้งหน้าเตรียมจะใช้จรวดยิง เอฟ สิบหก ของประเทศไทย นี่คือการดิ้นครั้งสุดท้ายของระบอบการปกครองของฮุนเซน วันใดก็ตามฮุนเซนพังทลายเมื่อไหร่ วันนั้นคนไทยกับคนเขมรจะกลับมาสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่ง